พะโล้หม้อเติบๆ ยิ่งตุ๋นกินหลายๆ วันยิ่งหรอยค่ะเพื่อนๆ มันก็จะมีไม่กี่เมนูค่ะ ที่ยิ่งอุ่นกินหลายวันยิ่งหรอยค่ะ หนึ่งในเมนูนี่ก็ต้องยกให้พะโล้เลยค่ะ พะโล้วันนี้ก็ใส่ทั้งขาหมู เนื้อหมู เต้าหู้ แล้วก็ไข่เป็ดค่ะ เริ่มด้วยนำไข่เป็ดไปต้มกันเลย ขาหมูนี่ก็หั่นทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ นำหมูมาหมักด้วยน้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วขาว ตามด้วยซอสปรุงรส ซอสน้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานลงไป สูตรของแอนก็จะใส่น้ำมันงาลงไปด้วยนะคะ ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากัน หมักทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง จากนั้นก็ไปเตรียมทอดเต้าหู้กันเลย ทำพะโล้นะคะ จะขาดเต้าหู้แบบนี้ไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆ แอนก็จะทอดเต้าหู้ให้เหลืองทั่วกันดีเลยค่ะ เวลาทำเมนูพะโล้แอนจะขาดเต้าหู้ไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆ เพราะเต้าหู้นี่เวลาตุ๋นไปนะคะ น้ำพะโล้จะซึมเข้าไปในเนื้อเต้าหู้ บอกเลยว่าหรอยมากๆ ค่ะเพื่อนๆ ทอดเต้าหู้เสร็จแล้วก็มาตำสามเกลอกัน วันนี้จัดสามเกลอแบบเยอะเลยค่ะ ส่วนไข่เป็ดแอนก็ต้มแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็ตั้งกระทะนำสามเกลอมาผัดให้เหลืองหอมดีเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดหอมแห้งลงไป ผัดให้หอมดีก็ตามด้วยหมูที่เราหมักไว้ลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันแล้วก็ตามด้วยเครื่องพะโล้ลงไป แอนไม่มีข่าแห้งก็ใส่เป็นข่าแก่สดลงไปแทนได้นะคะ ผัดให้เข้ากันแล้วก็ตามด้วยไข่เป็ดต้มลงไปได้เลย แอนก็จะใส่ซีอิ๊วดำลงไปอีกครั้ง ซีอิ๊วดำนี่จะทำให้ไข่เป็ดของเราออกสีดีมากๆ เลยค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆ คนทุกอย่างให้เข้ากัน ปิดฝาตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆ สักประมาณ 10 นาที แอนก็จะเอาทุกอย่างไปเทลงหม้อเลยค่ะ เป็นเครื่องพะโล้วันนี้บอกเลยว่ากินได้ทั้งหมู่บ้านค่ะเพื่อนๆ ใส่น้ำเปล่าลงไปให้ท่วมไข่เลยนะคะ แล้วแอนก็จะใส่ผงพะโล้เพิ่มลงไปด้วย แล้วก็จะมาปรุงรสเพิ่มกันเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสค่ะ จากนั้นก็ใส่เต้าหู้ทอดของเราลงไปเลย ปิดฝาตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆ ไปเรื่อยๆ เลยนะคะ ช่วงระหว่างตุ๋นก็ให้เพื่อนๆ มาช้อนฟองช้อนมันออกด้วยนะคะ น้ำพะโล้ของเราจะได้ใสๆ น่าทาน แอนตุ๋นพะโล้หม้อนี้ชั่วโมงครึ่งเลยค่ะ พะโล้ยิ่งอุ่นหลายมื้อยิ่งหรอยค่ะเพื่อนๆ จากนั้นก็ปิดท้ายด้วยผักชีลงไป แค่นี้ก็ได้พะโล้หม้อเติบๆ หรอยๆ ฟินๆ แล้วค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ มาค่ะ